สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้หนูอริยาจะมาคุยกับทุกคน เรื่องที่หลายคนอาจจะอึดอัดใจ แต่มันสำคัญมากๆนะคะ เมื่อสามเดือนที่แล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปี เดินเข้ามาในห้องตรวจของเรา ท่านนั่งลงแล้วพูดว่า หมอครับ ถ้าผมได้ฟังเรื่องนี้ตั้งแต่ ห้า ปีก่อน ผมคงไม่ต้องมาเจอปัญหาที่ต้องใช้ยากิน ใช้ยาฉีด แล้วก็ยังไม่ได้ผลอยู่ดี คุณรู้ไหมคะว่า จากข้อมูลของโรงพยาบาลรามาธิบดีและจุฬาพบว่าผู้ชายไทยที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยยา และสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่เรื่องโรคประจำตัว ไม่ใช่เรื่องอายุมากเกินไป แต่เป็นเพราะว่าหลายคนเลือกที่จะเลิกทำสิ่งหนึ่งที่ร่างกายต้องการ เพราะคิดว่ามันไม่เหมาะสม คิดว่ามันเป็นบาป หรือคิดว่าตัวเองแก่เกินไปแล้ว วันนี้ในฐานะแพทย์หญิงที่ทำงานมานานกว่า ยี่สิบ ปี เราจะมาบอกความจริงที่แม้แต่หมอหลายคนก็ยังไม่กล้าพูด เราจะมาคุยกันเรื่องการช่วยตัวเอง หรือที่เราเรียกว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ และจะบอกคุณว่าถ้าคุณเลิกทำมัน ร่างกายคุณจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่น เราอยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะ เรื่องที่เรากำลังจะคุยกัน มันไม่ใช่เรื่องความต้องการทางเพศ ไม่ใช่เรื่องจินตนาการ หรือความรู้สึกผิดบาป มันเป็นเรื่องของชีววิทยา เป็นเรื่องของสรีรวิทยาของร่างกายมนุษย์ ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับครับ และสำหรับท่านที่กังวลเรื่องศาสนา เรามีข้อมูลจากการสัมมนาของคณะแพทยศาสตร์ ร่วมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่าน ที่ให้ความเห็นตรงกันว่า การดูแลสุขภาพร่างกายไม่ขัดกับหลักธรรมทางศาสนา เพราะการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ตกลงนะคะ มาเริ่มกันเลย ผลที่ตามมาข้อแรก และเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม นั่นคือการเกิดพังผืดในเนื้อเยื่อ คุณลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณไม่เคลื่อนไหวขาเลยสักขา ไม่เดิน ไม่ยืน เป็นเวลา หก เดือน จะเกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อจะลีบ เส้นเอ็นจะแข็ง ข้อจะติด เดินไม่ได้อย่างที่เคยเป็นใช่ไหมคะ นี่ก็เหมือนกัน อวัยวะเพศของผู้ชาย มันทำงานด้วยระบบไหลเวียนโลหิต เมื่อคุณมีการแข็งตัว เลือดจะไหลเข้าสู่เนื้อเยื่อ ที่เรียกว่า corpus cavernosum หรือที่เราเรียกว่า ห้องเลือดในอวัยวะเพศ เลือดที่ไหลเข้านี้จะทำให้เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจน ได้รับสารอาหาร และมันก็ยืดหยุ่น แข็งแรง แต่เมื่อคุณหยุดมีการแข็งตัวเป็นเวลานาน อาจจะเป็นเดือน เป็นปี เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เนื้อเยื่อเหล่านั้นเริ่มไม่ได้รับเลือด ไม่ได้รับออกซิเจน มันเริ่มแข็งตัว เริ่มเกิดพังผืด หรือที่เราเรียกว่า ไฟโบรซิส คล้ายๆกับแผลเป็นที่เกิดขึ้นภายใน ที่น่ากลัวคือ พังผืดนี้มันไม่สามารถกลับคืนมาได้ค่ะ เหมือนกับยางยืดที่เราทิ้งไว้นานๆ ไม่ได้ใช้ มันจะแห้ง แตก เปราะ แล้วเมื่อเราเอามาดึงอีกที มันก็ไม่ยึดแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ นี่คือชีววิทยาเบื้องต้นของหลอดเลือด มีงานวิจัยจากสถาบันโรคหัวใจและหลอดเลือดแห่งชาติ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Thai Journal of Cardiology ปี สองพันยี่สิบสอง ระบุชัดเจนว่าผู้ชายที่ไม่มีการแข็งตัวอย่างสม่ำเสมอ จะมีอัตราการเกิดพังผืดในเนื้อเยื่อ สูงกว่าผู้ที่มีการแข็งตัวปกติถึง สี่ เท่า และที่สำคัญ การรักษาด้วยยาอย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะยาอย่างไวอากราหรือซิอาลิส มันช่วยให้เลือดไหลเข้า แต่ถ้าเนื้อเยื่อมันเป็นพังผืดแล้ว มันก็ไม่สามารถยืดหยุ่นได้อยู่ดี เราเคยมีคนไข้คนหนึ่ง คุณลุงอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ท่านบอกว่า หมอครับ ผมกินยาแล้ว แต่มันไม่ค่อยได้ผลเหมือนเดิม แข็งไม่เต็มที่ และนานไม่เกิน ห้า นาที เมื่อเราตรวจดู พบว่าเนื้อเยื่อของท่านมีพังผืดมาก เพราะท่านไม่มีการแข็งตัวเลยมา แปด ปี คิดว่าอายุมากแล้ว ไม่ควรคิดเรื่องนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไม แพทย์ทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะ แนะนำให้ผู้ชายสูงอายุ รักษาความถี่ของการแข็งตัว ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ไม่จำเป็นต้องมีคู่ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาก แค่ให้มีการแข็งตัวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาเนื้อเยื่อให้ยังมีชีวิต และนี่พาเราไปสู่ผลที่ตามมา ข้อที่สอง นั่นคือ ความเสียหายของระบบหลอดเลือด คุณรู้ไหมคะว่า อวัยวะเพศมันเป็นเหมือนเครื่องวัดสุขภาพหลอดเลือดของทั้งร่างกาย หลอดเลือดที่อวัยวะเพศมีขนาดเล็กมาก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ในขณะที่หลอดเลือดที่หัวใจมีขนาด สามถึงสี่ มิลลิเมตร ดังนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องไหลเวียนโลหิต อวัยวะเพศจะแสดงอาการก่อนหัวใจ สามถึงห้า ปีนี่ คือข้อมูลจากการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล เมื่อคุณไม่มีการแข็งตัว เลือดไม่ไหลเวียนไปที่นั่น หลอดเลือดเหล่านั้นจะเริ่มแคบ เริ่มแข็ง เริ่มเกิดคราบไขมัน และนี่มันไม่ได้อยู่แค่ที่อวัยวะเพศนะคะ มันส่งผลต่อหลอดเลือดทั้งตัว งานวิจัยจากโรงพยาบาลรามาธิบดี ปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าผู้ชายที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศ มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ปี ที่สำคัญคือ หลอดเลือดเหล่านี้ ถ้ามันแคบไปแล้ว มันกลับมายากมาก แม้คุณจะเริ่มออกกำลังกาย กินยา หรือเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลองนึกภาพนะคะ ท่อน้ำที่ไม่ได้เปิดใช้นาน มันจะเกิดตะกรัน เกิดสนิม ถึงแม้เราจะเปิดน้ำอีกครั้ง น้ำก็ไหลไม่ลื่นเหมือนเดิม บางทีต้องเปลี่ยนท่อใหม่เลย ร่างกายก็เหมือนกัน เพียงแต่เราเปลี่ยนหลอดเลือดไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุข แต่มันเป็นเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด มันเป็นการรักษาสุขภาพโดยรวมของร่างกาย ผลที่ตามมาข้อที่ สาม ที่หลายคนไม่รู้ นั่นคือ ระดับฮอร์โมนเพศชาย หรือเทสโทสเตอโรน จะลดลงเร็วกว่าปกติ ตามธรรมชาติ เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้น ระดับเทสโทสเตอโรนจะค่อยๆ ลดลง ประมาณปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์หลังจากอายุ สี่สิบ ปี นี่เป็นเรื่องปกติ แต่คุณรู้ไหมคะว่า การมีการแข็งตัวและการหลั่ง มันกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเทสโทสเตอโรนมากขึ้น นี่คือ feedback loop ของระบบต่อมไร้ท่อ เมื่อคุณใช้งานอวัยวะเพศ สมองจะส่งสัญญาณไปที่อัณฑะว่า ยังต้องใช้งานอยู่นะ ผลิตต่อไป แต่เมื่อคุณหยุดใช้งานเป็นเวลานาน สมองจะคิดว่า อ๋อ ไม่ต้องใช้แล้วสินะ งั้นลดการผลิตลงก็ได้ และนั่นทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลงเร็วกว่าปกติ และเมื่อเทสโทสเตอโรนลดลง คุณจะเจอกับอาการเหล่านี้ กล้ามเนื้อลีบเร็วขึ้น มวลกระดูกลดลง ทำให้เสี่ยงต่อกระดูกพรุน เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย หรือที่เรียกว่าซึมเศร้าในผู้สูงอายุ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ความจำเสื่อม สมองไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิม มีงานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าผู้ชายสูงอายุที่มีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าปกติ มีความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมสูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าการรักษาการทำงานของอวัยวะเพศอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยชะลอการลดลงของเทสโทสเตอโรนได้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังชะลออาการแก่ ชะลอการเสื่อมของกล้ามเนื้อ กระดูก สมอง และอารมณ์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสุขทางเพศ นี่คือเรื่องคุณภาพชีวิตโดยรวมในวัยสูงอายุ และตอนนี้เราจะมาถึงผลที่ตามมาที่ สี่ ที่หลายคนไม่คาดคิด นั่นคือต่อมลูกหมากหรือ prostate ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะเล็กๆ ที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะของผู้ชาย มันผลิตของเหลวที่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำอสุจิ เมื่ออายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากจะโตขึ้น นี่เป็นเรื่องปกติ แต่บางคนมันโตมากเกินไป จนกดทับท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะลำบาก คุณรู้ไหมคะว่า การหลั่งอย่างสม่ำเสมอช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาต่อมลูกหมากโต และลดความเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมากด้วย มีงานวิจัยจาก Harvard Medical School ที่ตีพิมพ์ในวารสาร European Urology ปี สองพันสิบหก ติดตามผู้ชาย สามสิบสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คน เป็นเวลา สิบแปด ปี พบว่าผู้ชายที่หลั่งบ่อยครั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้งขึ้นไปต่อเดือน มีความเสี่ยงต่อมะเร็ง ต่อมลูกหมากลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่หลั่งแค่ สี่ถึงเจ็ด ครั้งต่อเดือน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะการหลั่งช่วยล้างสารพิษ สารก่อมะเร็งที่สะสมอยู่ในต่อมลูกหมาก คล้ายๆกับการล้างท่อน้ำ ถ้าเราปล่อยให้สิ่งสกปรกสะสมอยู่นานๆ มันจะเป็นปัญหา และยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อคุณมีการแข็งตัวและหลั่งอย่างสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อรอบต่อม ลูกหมากจะมีการหดตัว การผ่อนคลาย นี่ช่วยรักษาสุขภาพของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อรอบๆ ให้ยังทำงานได้ดี เราเคยมีคนไข้คนหนึ่ง คุณลุงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี มาตรวจพบว่าต่อมลูกหมากโตมาก ปัสสาวะยาก ต้องตื่นปัสสาวะคืนละ ห้าถึงหก ครั้ง เมื่อเราถามประวัติ พบว่าท่านไม่เคยมีการหลั่งเลยมา สิบ ปี คิดว่าอายุมากแล้ว ไม่เหมาะ หลังจากที่เราให้คำแนะนำ และท่านเริ่มมีการหลั่งอย่างสม่ำเสมอ ประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ร่วมกับยาที่เราจ่ายให้ ภายใน สาม เดือน อาการดีขึ้นมาก ตื่นปัสสาวะคืนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ปัสสาวะคล่องขึ้น และตอนนี้เรามาถึงผลที่ตามมาข้อสุดท้าย ที่เราคิดว่ามันเจ็บปวดที่สุด และมันเป็นเรื่องที่แม้แต่หมอหลายคนก็ยังไม่กล้าพูดถึง นั่นคือ ความมั่นใจและศักดิไซ เมื่อคุณเสียความสามารถทางเพศ หรือรู้สึกว่าร่างกายไม่ตอบสนองอย่างที่เคยเป็น มันส่งผลต่อจิตใจมากกว่าที่คุณคิด หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไป รู้สึกด้อยค่า รู้สึกอับอาย ไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ถ้ามีคู่ก็เก้เขิน ถอยห่าง กลัวว่าจะทำให้คู่ครองผิดหวัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพศสัมพันธ์นะคะ นี่คือเรื่องของความรู้สึกว่าตัวเองยังสมบูรณ์ ยังมีพลัง ยังมีชีวิต มีการศึกษาจากสถาบันสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิตพบว่า ผู้ชายสูงอายุที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศ มีอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้า สูงกว่าคนที่ไม่มีปัญหา สาม เท่า และที่น่าเศร้า หลายคนเก็บมันไว้ในใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าปรึกษา ปล่อยให้มันกัดกินจิตใจ จนกลายเป็นความเหงา ความโดดเดี่ยว และสุดท้ายก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเต็มตัว แต่นี่คือความจริงที่เราอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ได้รู้ การดูแลสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม มันเป็นการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณ การช่วยตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องของความต้องการทางเพศ มันเป็นเรื่องของการรักษาหลอดเลือดให้ทำงานได้ดี การรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล การป้องกันปัญหาต่อมลูกหมาก และการรักษาสุขภาพจิตใจ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วควรทำบ่อยแค่ไหน ตามข้อมูลทางการแพทย์สำหรับผู้ชายวัยสูงอายุ แนะนำให้มีการหลั่งอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่จำเป็นต้องมากจนเกินไป แค่พอให้ร่างกายรู้ว่า อวัยวะนี้ยังทำงานอยู่ ยังต้องการดูแลรักษา และสำหรับท่านที่กังวลเรื่องบาปบุญคุณโทษ เราขอเตือนว่าการดูแลสุขภาพเป็นหน้าที่ของเรา ศาสนาทุกศาสนา สอนให้รักษาร่างกายที่พระเจ้าประทานให้ การป้องกันโรค การดูแลสุขภาพมันไม่ขัดต่อหลักศาสนา เราเคยคุยกับพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าการรักษาสุขภาพและการควบคุมกิเลสเป็นคนละเรื่อง ถ้าทำด้วยสติ ทำเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่ความหมกมุ่น นั่นไม่ใช่บาป สำหรับคนที่มีคู่ครอง การคุยกับคู่อย่างตรงไปตรงมาเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่าปิดบังปัญหา อย่าเก็บไว้ในใจ เพราะมันจะกลายเป็นปมด้อยในใจ และส่งผลต่อความสัมพันธ์ และถ้าคุณรู้สึกว่ามีปัญหา อย่าลังเล มาพบแพทย์ เรามีวิธีการช่วยเหลือมากมาย ทั้งยา การให้คำปรึกษา หรือวิธีการอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับแต่ละคน จำไว้นะคะ อายุมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสูญเสียคุณภาพชีวิต อายุมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมรับกับความเสื่อม การดูแลสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุ มันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่มีคุณภาพ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความต้องการทางเพศ มันเป็นเรื่องของชีวิต และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการฟัง และกดติดตามช่องของเรา เพราะในวิดีโอหน้า เราจะมาคุยกันเรื่อง ความถี่ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละช่วงอายุ และวิธีการดูแลสุขภาพทางเพศอย่างถูกวิธี แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะว่า คุณอายุเท่าไหร่ และวิดีโอนี้ช่วยคุณได้หรือเปล่า เพราะคำตอบของคุณจะช่วยให้เราทำคอนเทนต์ที่ตรงกับความต้องการของทุกคนมากขึ้น ดูแลสุขภาพกันนะคะพี่น้องทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ